คนหมดใจ รักให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตาย
สวัสดีครับผม Best Gaming นะ แล้วก็คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลง mod อันนี้กัน mod ชุด เจ้าหญิงดิสนีย์นะผมก็คือ เหมือนจะไม่ได้มีแค่ mod นะ มันจะมี makeup เอาไว้แต่งหน้าแล้วก็ทรงผมด้วย เพื่อให้มัน เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้นะผม <laughs> โอเค คลิปนี้ขอ ทำ The Sims ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาอันนี้ฝั่ง Skyrim นะผม ผมไม่ต้องทำหลายอย่างมากเลยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม แล้วก็ให้ทุกคนมาโหลดเลย มันจะมีทั้งหมด 2 ไฟล์นะครับ ให้โหลดมาทั้ง 2 ไฟล์เลยเนาะ โอเค ผมได้ลองแล้ว โหลดมาเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เท่าที่ลองเล่นมาตะกี้นี้ก็ ครบทุกชุดอยู่นะ แต่ถ้าจะให้มันแบบว่า สมบูรณ์แบบเป๊ะๆ 100% เลยคือมันต้องมีภาคเสริมพวกนี้ด้วยเนี่ยผมเนี่ยตามนี้เลย ทั้งหมด 6 ภาคนะ คือ ค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีภาคเสริมก็เล่นได้นะผมไม่ต้องห่วง เล่นได้เล่นได้ผมลองแล้ว โอเค มา เปิดไปที่ This PC ก่อน ไปที่ดาวน์โหลดนะผม ที่ดาวน์โหลดไว้ตะกี้นี้ เดี๋ยวทิ้งไปก่อน ผมเอามาดูเพื่อ ที่จะเอามาแต่งตัวนะผม <laughs> มาแตกไฟล์ก่อน โอเค ปั๊บ โอเค แตกไฟล์มา โอเค จากนั้นเอา อันไหนก่อนก็ได้ผมไม่ต้องซีเรียส โอเคCtrl A มา Ctrl C ให้ผม ไปที่ Document นะฮะ แล้วก็ Electronic Art อยู่นี่ โอเค The Sims 4 จากนั้นวางลงไปเลยครับผม แทนที่ไปเลย เพราะว่าผมลงไปแล้วรอบหนึ่ง โอเค ทีนี้กลับไปที่ดาวน์โหลดฮะ เรามาที่ไฟล์ที่เรา ตะกี้ผมเอาตัวนี้เนาะ โอเค ก็ต้องตัวนี้ Ctrl A มาเหมือนเดิม Ctrl C ให้ผม ย้อนกลับมา แล้วก็ Ctrl V วางลงไป แทนที่ไปเลยฮะ จากนั้นให้เรามาเช็คที่ mod ก่อนนะผม คือมันจะมี mod ที่มัน อันเนี้ย <coughs> นี่ไฟล์พวกเนี้ย มันอาจจะไม่แสดงผลนะ เดี๋ยวต้องเอาออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ เอาตัวนี้มานะ นี่เอาแค่นี้มาก็ได้ Ctrl X ดีกว่า Ctrl X มาวางลงมาข้างนอกครับผม โอเค ทีนี้ก็ไม่มีละ อันนี้ด้วย Make up นะผมไว้แต่งหน้า เดี๋ยวมัน ไม่แสดงเนาะ โอเค อันนี้โอเค ผม เช็คก่อนนะมีอะไรบ้าง รวมกันแล้วแหละรวมกันละอยู่นั้นแหละ โอเค จากนั้นเดี๋ยว ลองเข้าเกมไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะผม <laughs> โอเคไปดูกันในเกมดีกว่า สิ่งสำคัญเลยนะผมตะกี้นี้ที่ผมทำคือ ย้าย mod ออกมาจากโฟลเดอร์ที่มันซ้อนกันนะ เพื่อให้มันแสดงผลไม่แบบ เต็มที่เนาะมันจะได้ไม่ bug ไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ มาเช็คที่ตั้งค่ากันก่อนนะผมแล้วก็สิ่งอื่นนะ อย่าลืมเปิด2ตัวนี้นะผมพอเปิดเสร็จปุ๊บ กดบันทึกออกเกมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดเนาะ โอเคใครที่เปิดแล้วก็มันมีปัญหาอะไร มาครับเรามาดูที่อันนี้กันก่อนเดี๋ยวไม่ใช่โหลดเกมเนี่ยผมจะเริ่มเกมใหม่ เราจะมาดูชุดกันว่าเป็นไงบ้าง
Kieva Horm Agonal.
ไม่ละขอบคุณ โอเค ตรงนี้มันบั๊กอยู่เนี่ย ผมกำลังหาอยู่ว่าคือมอนอะไรมันพังนะผมแต่ยังหาไม่เจอไม่เป็นไร มา เราจะมาเช็คชุดกันว่ามีชุดอะไรบ้างนะผม ผมก็จำไม่ได้ทุกตัวหรอก <laughs> ก็เคยรู้จักทุกตัวหรอก หญิงดิสนีย์เนี่ย นี่คือชุดของ เจ้าหญิงเอลซ่าปะใช่ไหม ไม่ใช่แหละ อันนี้ใครอีกไม่รู้ผมจำไม่ได้ ก็ให้มาค่อนข้าง ผมว่าครบไปนะ นี่โอ้ เนี่ย ผมมีเนี่ยโอ้ย เจ้าหญิงมีลายสักด้วย <laughs> เจ้าหญิงมีลายสักด้วย อันนี้น่าจะสโนไวท์ปะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะสโนไวท์โอเค ใช่ปะวะ <laughs> ไม่ใช่อย่าเพิ่งด่าผมเว้ยใจเย็น <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เนาะ โอเค ไปดูที่ makeup กันบ้างนะผม ทรงผมก่อนทรงผมก่อน ทรงผมก็เขาให้อะไรมาบ้าง <coughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือที่ผมลงมาไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่ละ <laughs> หัวล้านเลย <laughs> ขอโทษ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงหาผมมาก่อนหาผมก่อน แป๊บนึงนะใจเย็นนะ โอเค ตั้งสติดีๆ โอเคได้ผมคืนละ <coughs> คนนี้ใครวะ ชุดเนี้ยผมจำไม่ได้ ไม่ค่อยได้ดูนะผมเดี๋ยวก่อนนะ เอาผมของเอลซ่ามาก่อนก็ได้ มันจะมีผมของสโนไวท์อยู่นะเดี๋ยวผมหาก่อน จำได้ว่า อยู่ตรงไหนวะ เขาให้มาครบอยู่นะ ผมเอลซ่าผมของสโนไวท์อยู่ไหนวะ หากันหากันหากัน ผมไปไหนวะ ไม่เห็นน่ะ หรือว่ามัน
Mhm.
ผมพลาดอะไรไปปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ปะเออใช่นี่แหละนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เลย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 ขอโทษขอโทษเลยเลย หาไม่เห็นนะเป็นงูฉกตาบอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองแต่งดูกันนะ มาดูที่ make up make up ก็คือหน้าตรงนี้ป่ะ make up อยู่ตรงนี้ เพียบเลย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ <laughs> เจ้าหญิงกูเป็นโจ๊กเกอร์แล้วไอ้เวรเลย ปากนี่แดง แดงแจ๋เลยฮะ อย่าว่าผมนะผมแต่งไม่ค่อยเป็นนะผม <laughs> ดูแล้วอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะ ไหนเดีย พยายามทำให้มัน เหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะผม <laughs> โอเค ที่อายไลเนอร์กัน ถูกปะ อายไลเนอร์อยู่นี่อันนี้ดวงตาอ๋อ
Oh.
เอาอะไรดี อายไลเนอร์ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่าแต่งไงนะผมก็มั่วๆไปแล้วกันนะผม <laughs> แต่งยังไงก็สวย ไม่ค่อยเข้าอ่ะ อันนี้ลิปสติกมีแล้วดูปะ เอามาทำไมโจ๊กเกอร์บ้าเหรอ จะบ้าเหรอ ผมไม่มีที่คาดผมอ่ะรู้สึกมันจะต้องไปหาเพิ่มอ่ะ หรือว่ามีก็ไม่รู้ แต่หาไม่เห็นอ่ะ ที่คาดผมของสโนไวท์อ่ะ หรือมันอยู่ในนี้วะเครื่องประดับเหรอ ไม่ปะวะ ไม่แน่ใจอ่ะ
Huh?
โอเค <coughs> ดูที่ชุดกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัวแรกผมแต่งเป็นสโนไวท์แล้วกันนะ ค่อนข้างที่จะนานนิดหนึ่งตรงนี้ใครแบบก็ ลบตัดหนีไปได้เลยผม
Ooh.
สโนไวท์ก็จะขาวๆหน่อยใช่ไหม ก็จะ โทนเย็นไปเลยนี่ขาวมากสโนไวท์กูสักลายด้วย โคตรเท่เลย โอ้โหจะบ้าเหรอ เหมือนไหมเหมือนอยู่นะแค่มันมีที่คาดผมแค่นั้นเอง น่าอยู่โอเคเดี๋ยวผมขอแต่งตัวกัน เอาไว้เจอกันข้างในเกมแล้วกันนะ แต่งอีกนานแน่ๆเลยกูว่า โอ้ขอโทษทุกคนผมมองไม่เห็นนะนี่คือโบของสโนไวท์นะผมเจอแล้ว โอเคตอนนี้เป็นสโนไวท์แบบเต็มตัวแล้ว <laughs> นี่สโนไวท์ใส่หูฟัง <laughs> ไม่ใช่ละโอเคได้นะผมจะยิงหนึ่งคนนะเดี๋ยวไปต่อคนต่อไปกันเลย นะ
Hmm.
เดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ
Sure.
โอเค
Pava.
ตอนนี้ก็ครบทุกคนไปที่เรียบร้อยนะผมได้แค่ สูงสุดแค่8คนนะจริงๆยังไม่ครบหรอกนะแต่ขี้เกียจทำเพิ่มละประมาณนี้ก็ได้แล้วกัน โอเค <laughs> ก็จะมีชุดบั๊กอยู่คนหนึ่งนะผมก็จะเป็นของใครวะเดี๋ยว ชื่อว่าอะไรนะจัสมินของจัสมินนะชุดก็จะบั๊กนิดนึงนะ นอกนั้นก็โอเคหมด
Robo. Ugh.
ถ้าออกห่างก็จะบั๊กอย่างเงี้ยเนี่ยจะบั๊กประมาณเนี้ย
Naya.
แต่ถ้าเข้าใกล้ก็ไม่เป็นไรหรอก นะ
Wibisu Wasoda.
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปปกคลิปก่อนนะไม่รู้จะถ่ายยังไงดีเหมือนกัน
Ah. Ah.
น่าจะต้องใช้วิกเกนวิมจัดท่าโพสเอานะแล้วก็อันเนี้ย
Opalata. Narshkal.
หรือไม่ให้นั่งอยู่บนเก้าอี้ดีไหมให้นั่งบนม้านั่ง <laughs> นั่งได้แค่4คนเองนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม หวังว่าจะชอบกับ mod ตัวนี้เนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย